เอาละครับผมพี่น้องก่อนที่จะลง ไรนะฮะก่อนที่จะลงกันด้วยก็ขอฝากไว้นิดนึงครับผม ผมขอไปดูแก๊งนิดนึงครับผมว่าจะไหวไหมขอทีละตัวเลย นะครับหัวแดงในครั้งนี้ เก้าพันหกร้อย คะแนนครับผมขอสักหน่อยนะฮะ ขอก่อนไปนิดนึง แล้วก็จะขอลงไลน์นะพี่น้องนะ ขอบคุณมากนะฮะที่คอยติดตามกันมาเสมอ ดูสิครับเขาไม่ธรรมดานะครับผม เขาไม่ธรรมดา เฮ้ยทัวร์ใหญ่ว่ะพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องทัวร์ใหญ่ พี่น้องเห็นทัวร์เปล่า พี่น้องเห็นทัวร์เปล่าพี่น้อง โถมึงอย่าเพิ่งมาเอามอนดิวะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ทัวร์ใหญ่พี่น้องทัวร์ใหญ่ ไม่ auto ไม่ auto ไม่ auto ทัวร์ใหญ่กี่คนพี่น้องว่ากี่คน แอบซุ่มก่อนแอบซุ่มก่อน ไอ้สัตว์ นิ่งก่อน พี่น้องทัวร์ใหญ่ ทัวร์จีนชุดใหญ่นะฮะ พี่น้องคิดว่าจะไหวไหมครับผมสำหรับทัวร์นี้ แหม ผมชอบมากอะ ผมรอมานานแล้วพี่น้อง ผมรอมานานแล้ว เอามันก่อนเลยครับพี่น้อง แอบซุ่มแอบซุ่มใต้ต้นมะพร้าวไอ้ต้นขนุนไอ้ต้นมะยม เอาละครับผมหนึ่งนอหนึ่งนอแอบซุ่มแอบซุ่ม แอบซุ่ม เอาวะ เอาว่ามันสู้เว้ยมันสู้เว้ยไปแล้วหนึ่งทัวร์จีนไปแล้วหนึ่ง อืมคะแนนยัง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อยู่นะครับผมคุณงามความดีเยอะอีกแล้วอ่ะ ทำไมไม่บวกไปเป็นหมื่นวะ ทัวร์จีนไปแล้วหนึ่งครับผม ทัวร์จีนคนที่สอง ทัวร์จีนคนที่สองมาสิ มาดิเว้ย ไอ้ ไอ้ อะเฮือ นักธนู นักธนูสาวบวกมาบวกมานักธนู เอาละครับผมระยะไกลนักธนู โป้งป้างโป้งป้าง skill นักดาบแต่ว่าใช้นักธนูโดนไปอีกหนึ่ง แก๊งทัวร์จีนครับผม ฮะ แก๊งนี้แก๊งใหญ่นะฮะ บอกเลยทัวร์นี้ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ทัวร์ที่ธรรมดานะครับผม เอาหน้ามาอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ มาอยู่ใกล้กันอย่างนี้อยากจะวัดกันใช่ไหมอ่ะ วัดก็วัดกันมา มา ไม่ได้แล้วพี่น้อง อยากจะวัดก็วัดกัน โป้งเอ้ยใส่มาแล้วเว้ย ใส่มาแล้วเว้ย ไปไหนวะ ไปอีกหนึ่ง ใจร้ายเหลือเกิน โดนไปอีกสามครับผม แก๊งนี้บอกเลยว่าเราก็เหมือนกับมาหาที่เก็บเลเวลครับผม เอาละครับพี่ทัวร์จีนยังคงอยู่ครับผมสนามนี้ยังคงรื่นรมมันต่อไป เอายังไงต่อ นิ่งไว้ก่อนครับนิ่งไว้ก่อนพ่อสอนไว้นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ นิ่งไว้ก่อนพ่อ นิ่งไว้ก่อน ทัวร์นี้ใหญ่นะฮะเป็นถือว่าเป็นทัวร์ใหญ่มาก ทัวร์ใหญ่มาก ทัวร์ใหญ่ขนาดไหน มาแน่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอออา อา เออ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  เออเฮ้อเออสู้เหรอสู้เหรอ โบะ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 ไหมโบะไปอีกหนึ่ง คะแนนความชั่วร้ายมันเยอะไปปะวะ มันยังเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอยู่นะครับผมแม่ เฮ้ยทัวร์จีนยังเหลือว่ะโอ้โห แก๊งทัวร์จีนเยอะจังวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดคนนะครับพี่น้อง ทัวร์ใหญ่มากครับ ต้องบอกว่าทัวร์นี้เป็นทัวร์ที่ใหญ่มากพอสมควรนะฮะ ว้าว หอมหวานขายก่อนดีล่ะ ถือว่าเราไม่แย่งพื้นที่กันนะครับผม สังเกตได้เลยว่าเขาจะไม่ค่อยแย่งพื้นที่กันด้วยนะครับผม นะครับ เขาจะแบ่งโซนให้เราได้เก็บเลเวลถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผม นะฮะ มันรู้หรือเปล่าครับผมหรือมันเป็นบอทก็ไม่รู้นะ เยอะ โอเคครับผมนะผมจะลงนะฮะ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่รับชมตลอดสองชั่วโมงด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ายังมีคนรับชมอยู่ไหม ก็ขอบคุณมากครับผมก่อนไปอีกหนึ่งคนครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอน้องแคะหน่อยได้ไหมฮะ น้องแคะครับผม น้องแคะ มาแน่ไอ้แคะ มาแน่มาบวกกับกูหน่อยแคะมาแน่ แคะ bye bye แคะ bye bye แคะ แคะ bye bye ไหม แคะ bye bye ไหมงานนี้ แคะไม่ bye bye ครับผมแคะยังไหวอยู่แคะยังไหวไหวจริงเหรอวะไปอีกหนึ่ง โอเคได้เวลาเก็บตัว วิดวิวได้เวลาเก็บตัวครับผมหนึ่งหมื่นถือว่าเราคิวไปค่อนข้างจะเยอะนะครับผมวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยกับสุสาน สุสานตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อันตรายมากครับผมนะครับ อย่ามากันบ่อยๆนะครับผมทัวร์นี้ก็ถือว่าเป็นทัวร์ใหญ่พอสมควรนะครับ <laughs> โอเคครับผม ก่อนลากันไป ก่อนลากันไปขอบคุณที่ติดตมไอ้ติดตาม ก่อนไปก่อนไป ยังรู้สึกว่าเหมือนยังอยากอีกหนึ่งครับผม อีกหนึ่งได้ไหม อีกหนึ่งได้ไหมครับผม แหมทัวร์นี้เป็นทัวร์ใหญ่นะ พอทัวร์ใหญ่ก็อยากจะมาเรื่อยๆนะครับผม แต่รู้สึกมึง อะไรเนี่ย อะไร drop วะเนี่ย Cocking Black Danger Danger ดาบ Assassin นะครับ แหมโอเคเลย งานนี้โอเคเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ซูมชื่อใกล้ๆนะครับ เผื่อพวกหมั่นไส้ด้วยครับผม ผมชื่อดอด็อกครับผม นี่ กูว่าบอทลำบากกันแหละช่วงเนี้ย หยอกหยอกนะพี่น้องหยอกหยอกนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นคนไทยก็ไม่ไม่ทำนะฮะ ก็ถ้าจะกระทืบก็มาเลยครับผม นี่ ไปละ ครับขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ถือว่า อี เอ็กซ์ พี ขึ้นดีนะตรงนี้ เดี๋ยวผมขอไปล้างหัวก่อนนะฮะ รู้สึกหัวแดง รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับผม นะครับผม ก็ไงก็ เป็นค่าคะแนน quest ไปนะครับ อี เอ็กซ์ พี โอ้ อ่า ก็สามารถคืนตังค์ให้เขาได้นะครับผม ก็คือเราฆ่าเขาแต่เราก็ยังมีน้ำใจให้เขา อ้าวไอสัตว์แต่ตัวอื่นไม่มีน้ำใจนะครับผม รู้สึกไม่ค่อยช่วยเหลือด้วย ไอ้เงินแสนหนึ่งที่เสียไปเมื่อกี้ก็เป็นความแค้นครับผม ก็ขอว่าสักวันหนึ่งต้องมาเอาคืน แน่นอน โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตาม เพลินเพลินเพลิน เพลินเลย